คู่ซี้ตีเนียน
เรียกได้ว่าสนิทสนมกันจนมีเรื่องให้เผาเมาส์กันกระจายเลยนะคะเนี่ย เอาเป็นว่าพักเรื่องเผาแล้วเรามาปาร์ตี้ส่งท้ายปีพร้อมกันดีกว่าค่ะ
พิกลพิการเห็นแบบนี้เห็นไหมเราอยู่ในบรรยากาศของงานปีใหม่ มีลูกโป่ง
สดชื่นหน่อยสดชื่นหน่อยปีใหม่ งานเยอะ
นั่นบ้าแล้วนั่นบ้า
ไม่แล้วคือทุกคนมี plan ปีใหม่ว่าอะไรบ้างหมายถึงว่า อ๋อปีใหม่ช่วงปีใหม่เลยทำงานร้องเพลงร้องเพลงอยู่แล้ว อันนี้มาไปเที่ยวเหนือกับสามี
จะไปเยี่ยม
มาหา
ที่ไหนนะคะที่ไหนนะคะ
ที่ภูริปายวิลล่านะครับอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน
หน้าสู้กล้องทันที
แล้วจะช่วยกันขายเพื่อ
สองสาวทำงานส่วนคุณเรนก็ได้พักผ่อน
คงได้พักผ่อนค่ะ
แล้วหลังจากปีใหม่เนี่ยเชื่อว่าทุกคนคงมีแผนปีหน้าไว้ว่าเฮ้ยฉันอยากจะทำนี่ทำนั่นทำโน่นมดอยากทำอะไรฮะปีหน้ามีแผนไหม
เล่นละครอยู่เรื่อยๆนี่แหละค่ะ
ตอนนี้ก็เลยมาแบบว่าจับงานละครเป็นหลัก
ใช่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยล่ะค่ะที่คือเขาก็ให้โอกาสมาเรื่อยๆคืออย่างมดเนี่ยรู้สึกว่าโชคดีมากเลยว่าที่ ละครเนี่ยพอจบเรื่องนึงปุ๊บเนี่ยก็มีต่ออีกเรื่องเลย
ต่อเรื่อง ปีหน้า
เรื่องต่อเรื่อง
ละครเยอะหน่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วขนมจีนนะคะติดใจงานละครนี้
ก็ไปด้วยกันนั่นแหละค่ะสองคนใช่ค่ะก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปต่อด้วยกันแต่คราวนี้เนี่ยแบบว่า นิสัยเราจะต่างกันเลยค่ะอันนี้ประกบกันเลยค่ะ
เล่นเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้อง
อุ้ยพอแล้ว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 
มาแล้วงานร้องเพลงอะจ๊ะไม่
ปีหน้าจะมีอัลบั้มใหม่ออกมาด้วยค่ะใช่ก็ฝากไว้ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้ก็มีซิงเกิลใหม่เพิ่งปล่อยค่ะเพลงถ้าเธอไม่เจอเขา
ขอสักท่อนสิขอสักท่อน
โอเคได้ค่ะถ้าหากวันนี้เธอไม่เจอเขาถ้าเขาไม่เข้ามา ถามเธอหน่อยนะเธอจะมองฉันผิดอย่างนี้ไหม วันนี้ไม่ต้องการฉันบอกเลยไม่เป็นไร เลิกกันเลยดีไหม ถ้าเราไม่เหมือนเดิม
เสียงเขาว่ามีเอกลักษณ์เนาะเสียงน้องอ่ะมีเอกลักษณ์
เขาบอกว่าเขาเห็นพี่พิมเป็นไอดอลตั้งแต่เด็ก
ใช่ร้องคาราโอเกะ
ขอให้ร้องให้น้องเขาสักท่อน
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ไอดอล
เดี๋ยว
ปีใหม่แล้ว
ซิงเกิลใหม่ก่อน
โอ้ยคงรออีก15 ปี
รอซิงเกิลใหม่ออกก่อน ขอแล้วของ
อ้าวแล้วโฟร์มดไม่ออกเทปบ้างอะฮะปีหน้า
ทำเป็นซิงเกิลค่ะใช่ปล่อยเป็นทีละซิงเกิล
น่ารักจะตายเนอะแบบออกมาแบบสองคนเต้นกันไป
เราเป็นแฟนประจำฮะเราเป็นแฟนประจำ
เหรอคะ
ติดตาม
จริงเหรอคะแล้วซิงเกิลล่าสุดนะคะ
หน้า
เฮ้ย
ซิงเกิลล่าสุดนะคะ
ผมไม่ร้องเพลงผู้หญิง
นี่ไงนี่กำลังดังช่วยเก็บผ้าเช็ดนะ คนละวง
คนละวง
อันนั้นไทยอัมคิงดอม
เขาเพิ่งออก
นั่นไทยอัมคิงดอมคนละค่าย
โมจอย
โมจอย
อันนี้อะไรนะ
โฟมด
อันนั้นเพิ่งออกมาใหม่ออกคุก
หน้านิ่งไปเลย
หน้านิ่ง
ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า
ไม่ทัน
ไม่ทัน
เนี่ยทันแต่เนี่ยไม่น่าทัน
หนูไม่ทันหนูไม่ทัน
ไม่ทันเหรอแท้
ตายแล้ว
หนูไม่ทัน
เวอร์
จริงๆ ไม่รู้จนกระทั่งโตมา เอ้าเหรอ มันมีเพลงนี้ด้วยเหรอ
จริงๆไม่ทันอันนี้นี่อยู่หน้าเวทีเด็กโดโจ
เนี่ยแต่ชุดเหนือเลยพันกริป
แล้วผู้จัดนะคะปีหน้ามีละครใหม่ๆให้เราดูไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ เราจะเปิดเรื่องแหวนทองเหลืองค่ะ
ครับ
เขาเล่นด้วยต่อ
ไม่แล้วผู้จัดเนี่ยไม่คิดว่าจะมีน้องเรื่องครอบครัว
วางแผนครอบครัวบ้างเนี่ย
กับพี่ดอลล่า
ลูกเยอะมากเลยตอนเนี้ย
เหรอลูกเป็นของตัวเองไม่มี
ยังค่ะ เพราะว่าตอนนี้งานเยอะมากเลยพี่เมย์มากพี่ดอลล่าจะเจอนี่เขาต้องไปเซอร์ไพรส์ที่กองถ่ายอ่ะ
เขาบ่นไหมอะเราไม่มีเวลาให้เขา
มีแบบน้อยใจบ้างนิดหน่อย
แล้วอย่างนี้ต้องพาพี่ดอลล่าไปหาหมอปากเปิดแล้ว
ทำไมพี่ว่าสามีหนูแก่เหรอ
โอ้ยน้ำมูกไหลเลยดูดิตื่นเต้นจัง
พี่ว่าสามีหนูแก่พี่เฮ้ยโอเคอยู่
ให้พี่ไปด้วยพี่ไปด้วย
เนี่ยกลัว
สุดท้ายครับให้คุณมุมฝากละครก็แล้วกัน
ค่ะ ก็ฝากเรื่องผู้ชนะสิบทิศด้วยนะคะ ดูได้ทาง
ช่อง
8นะคะ
ให้น้องมดฝากผลงานด้วย
ค่ะก็ขอฝากละครเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนี่ยแหละค่ะก็เป็นละครฟอร์มยักษ์นะคะ ซึ่งละครเรื่องนี้เนี่ยบทประพันธ์เนี่ยของยาขอบเนี่ยเป็นภาษาที่สวยอยู่แล้ว แล้วได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์อีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูกันเถอะค่ะ
น้องขนมจีนครับ
ข้าวปุ้นค่ะก็อยากฝากเนี่ยค่ะละครผู้ชนะสิบทิศคือต้องบอกว่ามันมีทั้งรบทั้งรักแล้วก็เข้มข้นในทุกๆฉากทุกๆตอนนะคะ ก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วที่สำคัญก็ฝากซิงเกิลใหม่ที่ร้องไปเมื่อสักครู่ด้วย
โหลดเลขอะไรฮะเลขอะไรบอกพี่เดี๋ยวพี่โหลดให้
ดอกจัน339กด017นะคะแล้วก็โทรออกด้วย จำได้
โหมาแบบเป๊ะเลย
เก่งมากเก่งมาก
ค่ะเข้าสู่ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะ เราขอแทนที่สุดของความรู้สึกดีๆ ด้วยกระเช้าวีต้าพลัสค่ะ แล้วก็วีต้าเบอร์รี่ส่งต่อความสวยสดใสให้กับสาวๆ ทั้ง 3 คนเลย
เยี่ยมไปเลยเอาละครับสำหรับวันนี้เราทั้ง 5 คนก็ต้องลาไปก่อนขอให้คุณผู้ชมทุกคนมีความสุขในปีใหม่ปีนี้ครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คู่ซีตีเนียนสัปดาห์หน้าต้อนรับปีม้าไปกับหมอดูชื่อดัง หมอช้างทศพร ที่จะมาร่วมทำบุญปีใหม่ และไขทุกเรื่องราวของดวง ดวงใครจะดี ดวงใครจะร่วง เจอกันเวลาใหม่ 10:25 น.คู่ซีตีเนียนวันอาทิตย์1 ทุ่มทางช่อง Dude TV ค่ะ
เห็นไหมโอเคครับ โอเค อ่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่ะสายเองสายเองไป
เฮ้ยทำไม
ทำไม